เทคนิคเย็บ เข็มซ่อนด้าย เปลี่ยนความยาวแขนขากางเกงได้แบบเนียนกริบ หากแขนเสื้อหรือขากางเกงยาวเกินไปไม่ต้องตัดทิ้งก็สั้นลงได้ด้วยวิธีเย็บ เข็มซ่อนด้าย เทคนิคเย็บง่ายๆที่ช่วยซ่อมแซมและปรับเสื้อผ้าให้เข้ารูปได้แบบไม่เห็นรอยเย็บ ขั้นตอนทำงาน กำหนดระยะที่ต้องการปรับ วาดเส้นหรือมาร์กระยะว่าต้องการสั้นลงเท่าไหร่เพื่อให้เย็บได้เท่ากันทั้งสองข้าง เริ่มสอดเข็มจากด้านในผ้า สอดเข็มออกมาจากด้านในเพื่อให้รอยเย็บไม่โผล่ด้านนอก เดินเข็มสลับซ้ายขวา เย็บไปยังจุดที่มีลายหรือเส้นนำทางด้านขวาดึงเข็มออกมาข้างหน้า จากนั้นเย็บไปยังขอบพับด้านซ้ายแล้วดึงเข็มออกมา สลับไปยังตำแหน่งตรงกันด้านขวาดึงเข็มออกมาทำซ้ำจนสุดแนวที่ต้องการปรับ เคล็ดลับรอยเย็บเนียน เดินเข็มให้สม่ำเสมอระยะห่างเท่ากัน ตะเข็บเล็กแน่นและเรียบร้อย ใช้ด้ายสีเดียวกับผ้าและใช้ด้ายชนิดแข็งแรง เลือกเข็มที่คมจะเย็บได้ง่ายและเนียนกว่า ดึงด้ายให้กระชับ เมื่อเย็บครบแนวแล้วให้ดึงด้ายให้ตึงพอดีรอยเย็บจะซ่อนตัวและดูเรียบสวย จากนั้นผูกปมให้แน่นและซ่อนปมไว้ด้านใน ประโยชน์ของการเย็บแบบนี้ ทำแขนเสื้อให้สั้นหรือยาวขึ้นได้ ปรับกางเกงยาวให้สั้นหรือสั้นให้ยาวในบางกรณี ลดเพิ่มขนาดปกเสื้อ ขยายลดรอบเอวกางเกง ใช้ซ่อมรูหรือรอยขาดเล็กๆได้ เหมาะสำหรับเย็บเองที่บ้านใช้อุปกรณ์ไม่เยอะ สาวๆ คนไหนที่ชอบซ่อมเสื้อผ้าเองลองทำดูเลยทำง่ายและงานออกมาสวยมากค่ะ